อาหารซีฟู้ดไทยโบราณแท้ๆที่ได้รับการถ่ายทอดตำราจากรุ่นสู่รุ่น เมนูที่หลากหลายล้วนพร้อมมอบความสุขในทุกมื้อด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ เข้มข้นถึงพริกถึงขิง สัมผัสกับความอร่อยยิ่งขึ้นเมื่อทานคู่กับข้าวหอมมะลิร้อนๆให้คุณได้ประทับใจในทุกคำที่ได้ทาน ในทุกวันเราปรุงอาหารแบบจานต่อจาน ในทุกจานเราให้ความสำคัญกับรสชาติที่ดั้งเดิม ในทุกมื้อเราพิถีพิถันในทุกรายละเอียด ในทุกครั้งเราคัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ในทุกสาขาเราใส่ใจกับความสดใหม่เสมอ กุ้งทองซีฟู้ดรังสรรค์รสชาติอาหารทุกจานอย่างตั้งใจเพื่อเสิร์ฟสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณ เพราะเราเชื่อว่าความสุขคือการกิน